ตรัสให้ประกาศขายศพนางสิริมา ครั้งนั้น พระพุทธเจ้ามีหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อม ประทับอยู่ด้านหนึ่งในป่าช้า ภิกษุณีสงฆ์ พระราชา ข้าราชบริพาร อุบาสก อุบาสิกา ยืนอยู่ในป่าช้าคนละด้าน พระพุทธเจ้าตรัสถามพระราชาว่า นี่ศพใคร มหาบพิตร พระราชาทูลว่า ศพน้องสาวของหมอชีวกะ ชื่อสิริมาพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าถามว่า นางสิริมาหรือนี่ พระราชาทูลว่า นางสิริมาพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าถามว่า ถ้าอย่างนั้น ขอให้พระองค์โปรดให้พวกราชบุรุษตีกลองประกาศไปในพระนครว่า ใครให้ทรัพย์ 1,000 ก็จงเอานางสิริมาไป พระราชาได้ทรงกระทำตามนั้น ไม่มีใครสักคนหนึ่งออกปากเลยว่าข้าพเจ้าจะเอา พระราชาทูลให้ทรงทราบว่าไม่มีใครต้องการเลย พระพุทธเจ้าตรัสให้ลดราคาลงมาอีก พระราชาก็ให้คนประกาศว่า ใครให้เงิน 500 250 200 100 50 25 10 5 1 กหาปณะ ก็ไม่มีใครต้องการ แม้ครึ่งกหาปณะ 1 มาสกะ 1 กากะนิกะ ก็ไม่มีใครต้องการนางสิริมา ตรัสให้ประกาศยกนางสิริมาให้เปล่าๆ ก็ไม่มีใครต้องการ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงดู มาตุคามผู้เป็นที่รักของมหาชนในกาลก่อนนี้ ชนทั้งหลายในพระนครนี้ต้องจ่ายเงิน 1,000 แล้วจึงจะได้อภิรมย์กับนางวันหนึ่ง แต่บัดนี้ยกให้เปล่าๆ ก็ไม่มีผู้จะรับเอาไป ร่างกายที่เห็นปานนี้ถึงความสิ้นและความเสื่อมแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงดูอัตภาพอันอาดูร แล้วตรัสพระคาถาว่า เธอจงดูอัตภาพที่ไม่มีความยั่งยืน ไม่มีความมั่นคง อันกรรมทำให้วิจิตรแล้ว มีกายเป็นแผล อันกระดูก 300 ท่อน ประกอบเข้ากันแล้ว อันอาดูรที่มหาชนครุ่นคิด รักใคร่แล้วโดยมาก จบพระเทศนา ภิกษุรูปนั้นบรรลุโสดาปัตติผล แต่อรรถกถาวิมานวัตถุว่าภิกษุรูปนี้บรรลุพระอรหันต์ อรรถกถาสุตตนิบาตเล่าว่า นางสิริมาตายแล้ว เกิดเป็นเทพธิดา เป็นเทวีของท้าวสุยามะ ในสวรรค์ชั้นยามา เป็นเทพแล้วไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ป่าช้า ซึ่งมีผู้คนประชุมกันอยู่ พร้อมด้วยหมู่เทพธิดาและรถ500 คัน ทำให้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาด้วย และท่านยังว่าพระพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนายาวกว่า ที่คัมภีร์ธรรมบทแสดงไว้คือ ตรัสต่อไปอีกว่า ถ้าว่าบุคคลเที่ยวไป ยืนอยู่ นั่ง นอน คูเข้าหรือเหยียดออก นั่นเป็นความเคลื่อนไหวของกาย ประกอบแล้วด้วยกระดูกและเส้นเอ็น ฉาบทาอยู่ด้วยหนังและเนื้อ ปกปิดด้วยผิว เต็มด้วยลำไส้ อาหาร ตับ มูด หัวใจ ปอด ม้าม ไต น้ำมูก น้ำลาย เหงื่อ มันข้น เลือด ไขข้อ ดี เปลวมัน อันปุถุชนผู้เป็นพาลมองไม่เห็นตามความเป็นจริง อันหนึ่ง มีของอันไม่สะอาด ไหลออกจากช่องทั้งเก้าของกายนี้ทุกเมื่อ คือขี้ตาจากตา ขี้หูจากหู และน้ำมูกจากจมูก บางคราวย่อมสำรอกออกจากปาก ดีและเสลดย่อมสำรอกออก มีเหงื่อและหนองฝีซึมออกจากกาย อวัยวะเบื้องสูงของกายนี้เป็นโพรง เต็มด้วยมันสมอง คนพาลถูกอวิชชาหุ้มห่อแล้ว ย่อมสำคัญกายนั้นโดยความเป็นของสวยงาม ก็เมื่อใดที่เขาตายขึ้นพอง มีสีเขียว ถูกทิ้งไว้ในป่าช้า เมื่อนั้นญาติทั้งหลายย่อมไม่ห่วงใย สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก หมาป่า หมู่หนอน กา แร้ง และสัตว์เหล่าอื่น ย่อมกัดกินกายนั้น ภิกษุในศาสนานี้ ได้ฟังพระพุทธพจน์แล้วมีความรู้ชัด เธอย่อมกำหนดรู้กายนี้ ย่อมเห็นตามความเป็นจริงทีเดียวว่า สรีระที่มีวิญญาณนี้ เหมือนสรีระที่ตายแล้วนั่น สรีระที่ตายแล้วนั้น เหมือนสรีระที่มีวิญญาณนี้ ภิกษุพึงคลายความพอใจในกาย เสียทั้งภายในและภายนอก ภิกษุนั้นมีความรู้ชัดในศาสนานี้ ไม่ได้ยินดีแล้วด้วยฉันทราคะ ได้บรรลุอมฤตบท คือพระนิพพาน สงบ ดับ ไม่จุติ กายนี้มีสองเท้า ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็น ต้องบริหารดูแลอยู่เป็นนิจ เต็มไปด้วยซากศพต่างๆ ขับถ่ายของไม่สะอาด มีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้น ไหลออกจากทวารทั้งเก้า และขับเหงื่อใครให้ไหลออกจากขุมขนนั้นๆ ผู้ใดพึงสำคัญเพื่อยกตัว หรือพึงดูหมิ่นผู้อื่น จะมีอะไร นอกจากการไม่เห็นอริยสัจ จบเทศนา นางสิริมาเทพกัญญาได้บรรลุอนาคามิผล ส่วนภิกษุรูปที่หลงรัก บรรลุโสดาปัตติผล ในอรรถกถาวิมานวัตถุ เล่าว่านางสิริมาตายแล้ว เกิดในสวรรค์เป็นเทพธิดาแล้ว ได้ไตร่ตรองพิจารณาอัตภาพ และทรัพย์สมบัติที่ตนได้มาแล้ว ก็เห็นพระพุทธเจ้า ภิกษุสงฆ์และมหาชน ประชุมกันดูซากศพของตนเองอยู่ จึงมีหมู่เทพธิดา500ห้อมล้อม มาปรากฏกายกับรถ500คัน ติดตามไปถวายบังคมพระศาสดา แล้วยืนประนมมือไหว้ ครั้งนั้น ท่านพระวังคีสะเถระ ยืนอยู่ไม่ไกลจากพระพุทธเจ้า ได้ขออนุญาตพระพุทธเจ้า เพื่อถามนางสิริมาเทพธิดา ทรงอนุญาตแล้ว ท่านจึงถามว่า ท่านมาจากหมู่เทพหมู่ใด จึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไม่มีผู้ใดประเสริฐยิ่งกว่า นางสิริมาเทพกัญญาตอบว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวถึงเทพ ซึ่งเป็นผู้เลิศด้วยกามหมู่ใดว่า เป็นทวยเทพที่เยี่ยม หาที่เปรียบไม่ได้ ยินดีด้วยกามสมบัติที่พวกเทพเหล่าอื่นเนรมิตมาให้ อรรถกถาว่านางเป็นเทพชั้นนิมมานรดี ดิฉันเป็นเทพมีวรรณะงามมาจากเทพหมู่นั้น ดิฉันมาในมนุษย์โลกนี้ เพื่อถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่า พระวังคีสเถระถามต่อว่า ชาติก่อนที่จะมาในที่นี้ ท่านได้สั่งสมสุจริตกรรมอะไรไว้ ท่านจึงมียศนับประมาณไม่ได้ ทำบุญอะไรไว้ ตัวท่านจึงมีฤทธิ์ ท่านทำตามโอวาทของศาสดาองค์ใด หากท่านเป็นสาวิกาของพระพุทธเจ้าไซ ขอท่านได้โปรดบอกอาตมาภาพด้วย นางสิริมาเทพกัญญากล่าวตอบว่า ดิฉันเป็นบริจาริกา นางบำเรอของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทรงมีสิริในมหานคร ซึ่งสถาปนาไว้ในระหว่างภูผา คือพระนครราชคฤห์ ดิฉันมีความชำนาญศิลปะการฟ้อนอย่างยอดเยี่ยม คนทั้งหลายในกรุงราชคฤห์รู้จักดิฉันในชื่อว่าสิริมา พระพุทธเจ้าทรงเป็นนิสภะผู้องอาจกว่าฤาษี ผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐ ผู้แนะนำสัตว์โลกพิเศษ ได้ทรงแสดงทุกขสัจ สมุทัยสัจ ทุกขนิโรธสัจ และมรรคสัจ ดิฉันจึงได้สัมผัสสมาธิอันเกิดจากความสงบในอัตภาพนั้นเอง อันเป็นความแน่นอนในมรรคผลอันยอดเยี่ยมสำหรับดิฉัน ครั้นได้อมตะธรรมอันประเสริฐ อันทำให้แยกจากปุถุชนได้แล้ว จึงเชื่อมั่นโดยส่วนเดียวในพระรัตนตรัย บรรลุคุณวิเศษเพราะตรัสรู้ หมดความสงสัย ดิฉันจึงเป็นเทพธิดาผู้เห็นนิพพาน เป็นสาวิกาของพระตถาคตผู้ประเสริฐ นางตอบจบแล้ว เทพธิดาถวายบังคม ทำประทักษิณ เวียนขวา กลับไปเทวโลก พระพุทธเจ้าทรงนำเรื่องนี้ให้เป็นเหตุ แล้วทรงแสดงธรรมอีก จบเทศนา ภิกษุรูปที่หลงรัก บรรลุพระอรหันต์